ANS ปึ๊บ56ถูกต้องครับ โอห์ม เมื่อได้ RT เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูจะลบตรงนี้นะครับลบในกระดานนะนักเรียนจดเสร็จเรียบร้อยหรือยัง จดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูจะลบแต่เครื่องคิดเลขคุณครูจะแชร์ไว้ตลอดครูจะลบนะเธอไปปักหมุดที่ในกระดานต่อไปหาค่า IT ครับ หาค่า IT หาค่า IT IT ได้จาก E ตั้งหาร RT แทนค่า E 12 โวลต์หารเฮ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่คุณครูลืมเมื่อกี้เท่าไหร่นะ RT คุณครูลืมบอก บอกคุณครูหน่อยคุณครูลืม 56.9 โอเค 56.9 โอห์ม ให้จบภายในหน้านั้นเลยให้จบนี้เลย เท่ากับเลยอ่ะ E ตั้ง ต่อไปเว้นด้วยหนึ่งบรรทัด E ตั้งหาร E ตั้งหารด้วย RT RT คือ56โอห์มใช่ไหม อ่ะ กดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่ คุณครูจะคอยนักเรียนได้เท่าไหร่ สินทุนันได้เท่าไหร่ลูกไหนลองกดสิ ลองกดสิได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ สินทุนัน
อาจารย์
อะไรนะสินทุนัน
กดอยู่อาจารย์แป๊บนึง
ก็มันเร็วๆหน่อยดีมันจะต้องกดช้าทำไมล่ะ ชลสิทธิ์กดหรือยัง
กำลังเขียนอยู่ครับแป๊บนึงครับ
กำลังเขียนเหรอต้องเขียนให้ตรง นักเรียนต้องเขียนให้พร้อมกับครูนะถ้าเขียนไม่พร้อมนายไปเข้าห้องน้ำหรือไม่ได้เรียนตามครูเนี่ย คุณครูก็จะลบกระดานไงนักเรียนเขียนไม่ทัน นะครับนักเรียนจะต้องนั่งเรียนอยู่ตลอด ขออนุญาตผู้ปกครองก่อนว่าตอนนี้ขออนุญาตเรียนก่อน เรียนด้วย
0.21อาจารย์
12 หาร 56.9 เนี่ย 0.210 แอมแปร์ แต่เราจะทำแอมแปร์ตัวนี้ให้เป็นมิลลิแอม เธอเขียนตัวนั้นก่อนก็ได้เธอเขียนเท่ากับ 0.211 แอม ขออนุญาตเขียนตัวเล็กนิดนึง เขียนตัวเล็กเนื่องจากมันไม่พอ หาค่า IT IT เท่ากับ E ส่วน RT 12 โวลต์หาร 560 เฮ้ยเท่าไหร่นะลืมเท่าไหร่นะเมื่อกี้
56
เดี๋ยวนักเรียนอ๋อ 56.9 56.9 โอห์มเท่ากับ กูจะเขียนตัวเล็ก เท่ากับ 0.11 0.211 แอมป์ ดูนะครับ 0.211 แอมแปร์ โอเคไหมครับ คุณครูเขียนตัวเล็กลงเพราะว่า เขียนตัวเล็กลงเพราะว่าเนื่องจากคุณครูอยากจะเปลี่ยนเป็นมิลลิแอมป์สินทุนัน สอนศักดิ์
ครับ
ได้ 0.211 แล้วใช่ไหมเราต้องทำเป็นมิลลิแอมป์ครับเพราะเวลาเราวัดด้วยมิเตอร์ เพราะเราวัดด้วยมิเตอร์ครับ มันจะต้องวัดมันต้องวัดมีหน่วยเป็นมิลลิแอมป์นักเรียนกด ENG หนึ่งครั้งครับปุ๊บ 210.896 210.896 มิลลิแอมป์ 210.896 ครับ ใส่ครับ วงเล็บ 210.896 มิลลิแอมป์ มองเห็นไหมเอ่ยมองไม่เห็นคุณครูจะแพนกล้องให้ดู นะ อีกนิดหนึ่ง เป็นมิลลิแอมป์เห็นไหม เห็นไหม 0. มันคือ 0.211 แอมป์ครับอาจารย์แต่เราจะต้องทำให้เป็นมิลลิแอมป์ เหตุผลที่ต้องทำให้เป็นมิลลิแอมป์เพราะว่ามิเตอร์ของเรามันจะวัดออกมาเป็นหน่วยเป็นมิลลิแอมป์ มิเตอร์ของเราวัดได้สูงสุด 250 มิลลิแอมป์ดีที่เกือบ 210 นะครับเรียบร้อยต่อไปเมื่อหา IT เสร็จแล้วต่อไป หาค่า I1 ครับ สุดยอด หาค่า I1 I1 ได้จาก E ตั้งหาร R1 ครับ 12 โวลต์หาร 100 โอห์ม เสร็จครับนักเรียนเว้นสักหนึ่งบรรทัดนะที่หาค่า I1 อ่ะ หลังจากได้ IT เสร็จแล้วใช่ไหมเว้นสักหนึ่งบรรทัดลงมาก็เป็น I1 ต้องเว้นหนึ่งบรรทัดนะ ส่วนเขียน IT เท่ากับ E ส่วน RT อ่ะให้นักเรียนเขียนคนละบรรทัด ถ้าให้สวยงามจะต้องเขียนคนละบรรทัด อีกนิดเดียวนะคำนวณอีกนิดเดียวจะจบแล้วครับ กดเครื่องคิดเลข ช่วยกดตามคุณครูเมื่อใส่ตัวเลขแล้วกดเครื่องคิดเลข วันนี้สากดได้เท่าไหร่คะ12หาร100เท่ากับ เท่าไหร่คะ วันนิสา
คะ
คำนวณได้เท่าไหร่
0.12 ค่ะ
0.12 แอมป์ เขียนที่คะ 0.12 แอมป์แล้วทำเป็นมิลลิแอมป์ค่ะ เท่ากับ 0.12 แอมแปร์มันคือ120 มิลลิแอมแปร์โอเค ใช้ได้เก่งมาก ต่อไปหาค่า I 2เป็นหนึ่งบรรทัดนะ I 2ได้จาก E ตั้งหาร R 2 12 โวลต์หาร220 โอห์ม หาค่า I 3เว้นหนึ่งบรรทัด E ตั้งหาร R 3 12 โวลต์หาร330 โอห์ม ได้ มีหน่วยเป็นแอมป์แล้วก็เป็นมิลลิแอมป์ อย่าลืมเว้นหนึ่งบรรทัดนะเพื่อความสวยงาม ช่วงนี้ให้นักเรียนเขียนเอง อย่าลืมนะนักเรียนจะต้องเว้นหนึ่งบรรทัดแต่คุณครูไม่สามารถเว้นหนึ่งบรรทัดได้เพราะว่าคุณครูพื้นที่มันน้อย นะครับ นักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขที่12 โวลต์หาร220เท่ากับ 0.055 ถ้าเขียนก็คือ 0.055 ครับ มันคือ 0.0 มันคือ 0.055 แอมแปร์ ทำเป็นมิลลิแอมกด ENG ปุ๊บ มันคือ 54.545 มิลลิแอมครับ นี่คือ I 2 I 3 I 3 12ตั้งหารเดี๋ยวลบก่อน12ตั้งหาร330โอห์มเท่ากับ I 3มันคือ 0.036 0.036 แอมแปร์ ทำเป็นมิลลิแอมกด ENG มันคือ 36.364 มิลลิแอมนี่คือการกดเครื่องคิดเลขใครไม่ทันบ้างยกมือสิครับยกมือสิ ยกมือได้คุณครูจะกดให้ดูใหม่ก็ได้ ไอ้เจ้าชลสิทธิ์
ไม่ทันครับ
ไม่ทันตรงไหนลูกตั้งแต่ I2 เหรอ
ไอสองครับอาจารย์
ได้อ้าวแล้วตอนนี้ชลสิทธิ์มีเครื่องคิดเลขอยู่ไหม
มีครับมีครับ
เปิดกล้องโชว์เครื่องคิดเลขให้คุณครูดูหน่อยเป็นแบบไหน ให้คุณครูดูลูก ไหนดูดิ
อยู่ใน
เฮ้ยเป๊ะเลยนี่เอาเดี๋ยว ชลสิทธิ์เธอเอาคำว่าแมทออกไปสิ
ครับ ออก
กดตามครูกดตามครูไม่กดตามครูกดชิป
ครับ
เนี่ยปุ่มชิปเนี่ยชิปโหมด
ครับ
กดโหมดสิ เลข2
อะไรนะครับสอง
เลข2หาย
แล้ว
แมทหายไปแล้วใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วเธอเครื่องคิดเลขเธอเครื่องจริงหรือว่าเครื่องที่เธอ โหลดมาเหรอ
อันนี้โหลดมาครับ
เอาแล้วที่คุณครูให้ไปใช่ไหม
อันที่ครูให้ไปผมก๊อปมาแล้วก็ไปโหลดในเว็บอีกทีครับ
โอเคโอเคสุดยอดสุดยอดเด้อเก่งว่ะ งั้นเธอกดเตรียมกดตามครูไม่เธอไม่ต้องเปิดกล้องแล้วโอเคไม่ต้องแชร์แล้ว
โอเคครับ
โอเคดีมากเนี่ยให้ดูอย่างเงี้ยเรียนกันนะอย่างเงี้ยครับ ชลสิทธิ์กดตามครู12หาร กดตามเลยนะถ้าไม่ทันบอกนะ220
ครับ
เท่ากับนั่นนะ 0.05 กูปัดแล้วไง
โอเคครับ
0.055 กด ENG หนึ่งครั้ง นี่คือมิลลิแอม เมื่อกี้เป็นแอมไง ตอนนี้เป็นมิลลิแอม มันคือ 54.54 เดี๋ยวก่อนที่คุณครูจะกดคุณครูไปใส่ก่อนไปดูในกระดาน
โอเคครับ
กดแล้วปรากฏว่าได้ดังต่อไปนี้ 0.055 แอมแปร์ มันคือ 54.545 มิลลิแอมแปร์ I3 ได้เท่ากับ 0.036 แอม หรือมันคือ 36.364 มิลลิแอม เดี๋ยวคุณดูหน้าจอที่มันเป๊ะไหมโอเคเฮ้ยคือ เครื่องหมายวงเล็บดิ ไปนี้ โอเค เราเขียนก่อนไง เนี่ยเวลาคำนวณเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคำนวณมีแค่นี้แหละครับนักเรียนครับอ่ะ เมื่อกี้คุยกับชลสิทธิ์อยู่ ไอตัวนั้นได้แล้วต่อไปอีกตัวหนึ่งกดเหมือนเดิมเลย12หาร 330เท่ากับนั่นน่ะ 0.036 เห็นไหม
ครับ
แล้วก็กด ENG ไงจะกลายเป็นมิลลิแอมเหตุผลที่เราต้องทำเป็นมิลลิแอมเพราะมิเตอร์เราวัดได้เป็นมิลลิแอม นักเรียนเขียนมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมนะ IT เว้นหนึ่งบรรทัด I 1เว้นหนึ่งบรรทัด I 2เว้นหนึ่งบรรทัด I 3เว้นหนึ่งบรรทัดแล้ววิธีการเขียน E ส่วน RT อะครับ จะต้องเขียนคนละบรรทัดเพื่อความสวยงามนี่เขียนกับแบบครูแบบนี้เลย ทีนี้เราจะพิสูจน์ ครับ เขาบอกว่า IT เนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับ I 1บวก I 2บวก I 3จากทฤษฎี เราไปพิสูจน์ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนพิสูจน์ให้ดูนะครับ เขียนข้างล่างนะเธอเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วเขียนว่าพิสูจน์ดูพิสูจน์คุณสมบัติ ไปดูกันครับ ขออนุญาตลบนะ จำนะจำนะจำค่า พิสูจน์ คุณสมบัติ มองเห็นไหมเอ้ย พิสูจน์คุณสมบัติขีดเส้นใต้สีแดง ใครเรียนเข้าเข้าออกออกเดินเข้าเดินออก มันจะไม่เข้าใจนะ IT จะมีค่าเท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 นักเรียนเตรียมพร้อมที่จะใส่ทุกตัวครับแล้วใส่เองครับ IT เท่ากับ I1 บวก I2 เว้นหนึ่งบรรทัดก่อนนะ I3 แทนค่าครับ IT เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่อ่ะ120เฮ้ยคุณครูลืมมาทำไงอ่ะ คุณครูลืม อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะจดก่อน ไอ้เจ้า ธนพัฒน์ ธนพัฒน์ ธนพัฒน์อยู่ไหม ธนพัฒน์ไม่อยู่ยกมือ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 พอแล้วไม่เป็นอะไร เปิดกล้องที่เปิดกล้องไม่ใช้ไม่ได้เหรอ ไม่ใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อไม่พูด ไม่ใช้ได้ไหม ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน เรียบร้อยพอคุยกับคนอื่นดีกว่า สิทธินันบอกเขาด้วยว่าธนพัฒน์ทำไมไม่ได้ยิน
เออธนพัฒน์มาเรียนในคอมมั้งจารย์ถ้าจำไม่ผิดแล้วโทรศัพท์มันก็ใช้ทำอะไรของมันสักอย่างหนึงเนี่ยอาจารย์
ก็ไม่รู้อะแต่คุณครูไม่ได้ยิน
โอเคอาจารย์เดี๋ยวผมพิมพ์บอกมันให้
บอก อย่าเพิ่งคุณครูจะถามเธอก่อนสินธุนันไอหนึ่งเท่าไหร่เมื่อกี้สินธุนันกี่มิลลิแอม
120อาจารย์
120 จุดอะไร เฉยๆนะ ไอทีเท่าไหร่เมื่อกี้200เท่าไหร่ บอกครูก่อนสิเร็วๆ
ไอทีอันแรกใช่ไหมอาจารย์
ไอทีอันแรกสิ
210
10 จุด
ผิดอะไรวะ
ก็ดูในสมุดสิ
896อาจารย์
896นายต้องดูในสมุดสินธุนันเรียนกับครู ไปบอกมันว่าคุณครูไม่ได้ยินจะยกมือทำไม ไปเขียนกันครับไปดูในกระดาน ไปดูในกระดาน
ได้ยินครับอาจารย์
ธนพัฒน์เมื่อกี้คุณครูไม่ได้ยินนายใช้อะไรตัวอีกตัวหนึ่ง
โทรศัพท์เนี่ยครับ
โอเคตอนนี้นายใช้2 X เขาแล้วนะ โอเคโอเคดีมากไปดูในกระดาน ใช้2 X เขา ไปด้านหน้าหน่อยไปด้านหน้าหน่อยด้านหน้านี่ IT ก็กับ IT กับ210.896เอ้ยไม่พอไม่พอไปอีกไปอีก 210.896 มิลลิแอมเท่ากับ I 1 120 มิลลิแอมบวก 54.545 มิลลิแอม บวก 36.364 มิลลิแอมโอเค นักเรียนเขียนมาให้เต็มเลยนั่นน่ะเขียนไม่เต็มแบบนั้นน่ะ เราจะพิสูจน์ไง นักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้มันตรงกันนะเครื่องหมายเท่ากับเนี้ยให้มันตรงกัน แล้วตรงนี้ก็ เท่ากับจบเลย มันคือ 210.896 มิลลิแอมฝั่งนี้จะได้เท่าไหร่ เอาละคุณครูคอยอยู่ครับ คุณครูคอยอยู่เอ้ยมาฝั่งหน้านิดหนึ่ง เรียนใช้ 2x เขาก็ได้โอเคธนพัฒน์ใช้ 2x เขาลูก ใช้กล้องอันหนึ่งใช้อะไรมันก็แล้วแต่ครับจะใช้กี่อันก็ได้เหมือนกับครูอะ ใช้เครื่องคิดเลขมั่งใช้อะไรมั่งลองกดดูที่ชลสิทธิ์กดดูหน่อยว่าได้เท่าไหร่ คุณอยากเปรียบเทียบ
ครับกำลังกดครับ
กดทยม3ตำแหน่งเลย นั่นนะกดตามนั้น120บวก ที่ผู้หญิงเราคุยกับผู้หญิงมั่งเปล่า คุยกับผู้หญิงมั่งสิ นวรัตน์
ค่ะ
ทันอยู่ไหมคะทันอยู่ไหม
ทันค่ะ
คุณครูไม่ได้คุยกับผู้หญิงเลยเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่สนใจกฤษณา ทันไหมวาสนา เลขที่2อ่ะ ทันไหมคะ
ทันค่ะ
ทันนะแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ13อ่ะ เกียงศักดิ์เกียรติชนะอะไรเนี่ยโอ้ ทันไหมอ่ะ
กฤษณศักดิ์
ทันไหมทันไหม
ทันครับ
กดตามครูกดตามครูมากดเลยโรครูอยากจะรู้ว่ามันเท่ากับ 210.896 เท่ากันไหมสองฝั่ง120บวก 54 54.545 บวก 36.364 36.364 เท่ากับเป๊ะเฮ้ยใกล้เคียง 110.909 ครับนักเรียนครับใกล้เคียงกันมากใส่เลยครับ 210.909 ถือว่าเป๊ะเลยครับ 2909 210.909 มิลลิแอมแปร์เรียบร้อยขีดเส้นใต้สีแดงปิด เห็นไหมครับว่า นี่ พื้นฐานวงจรไฟฟ้า พื้นฐานวงจรไฟฟ้าและการวัดปกตินักเรียนถ้ามาเรียนที่นี่นักเรียนจะต้องเรียนคำนวณแบบเนี้ย ต้องมีเครื่องคิดเลขคนละเครื่องให้ไปเลย ใครอยู่แถวๆนี้มายืมเครื่องคิดเลขครูได้เลยตอนเช้ามีน้องปวช.1ก็เข้ามายืมแล้ว คุณครูมีเครื่องแบบนี้เยอะเอาไปใช้ ตกลงตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้นักเรียนที่รักครับ ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เราได้ค่ามาหมดแล้ว และปรากฏว่าพอเราพิสูจน์แล้ว กระแสที่ได้ใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงไหมครับ
ใกล้เคียงครับ
IT กับ I แต่ละตัวรวมกันใกล้เคียงกันครับ นี่คือแสดงว่าถูกต้อง 210.896 มิลลิแอมกับ 210.909 มิลลิแอม เมื่อถึงตอนนี้แล้วนักเรียนถ้าเรียนกับครูนักเรียนคงจะต้องรู้ถึง step หลังจากนี้จะทำยังไงครับบอกคุณครูดิ หลังจากนี้ทำยังไง รู้ step หลังจากนี้จะทำยังไง ในสมุด สินทุนันบอกคุณครูที่ว่าต่อจากนี้จะทำยังไงนี่คุณครูจะไม่แชร์เครื่องคิดเลขแล้วนะ
เราก็ใช้เองไงอาจารย์หรือว่าอะไรไม่ถึงให้ทำยังไงอาจารย์
ไม่ในสมุดของเราอ่ะพอถึงขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว ให้ลองบอกครูดีว่าที่เราเคยเรียนกันมาสัปดาห์ที่แล้วเราจะทำยังไงต่อ เธอเปิดไปดูสมุดครั้งที่แล้ว
เอามาทำตารางอาจารย์ใช่ไหม
ถูกต้องสินทุนันเริ่มเข้าใจแล้วเราจะเอาค่าที่ได้จากการคำนวณไปใส่ลงไปในตาราง แล้วเปรียบเทียบกับค่าที่คุณครูจะวัดได้ แล้วคุณครูจะทดลองให้เธอดู เก่งว่ะเนี่ยมันต้องเรียนเป็น step แบบนี้อย่าลืมนะทุกครั้งที่เรียนกับครูวงจรไฟฟ้าพื้นฐานวงจร1เรียนทฤษฎี2มาปฏิบัติว่ามันเท่ากับที่คำนวณไหมจบเลยวันนั้น ธนพัฒน์เข้าใจไหมธนพัฒน์
เข้าใจครับ
โอเค อยากให้นักเรียนทุกคนเป็นแบบนี้เตรียมพร้อมแสดงว่ามันต้องใช้แบบนี้แหละครับ ทีนี้เว้นหนึ่งบรรทัดที่ครับเขียนว่า ตารางบันทึกผลการทดลอง ตารางบันทึกผลการทดลองดูในกระดาน ขีดเส้นใต้สีแดง เว้นสองบรรทัด นี่คือตาราง ค่าที่ได้ จากการคำนวณ ค่าที่ได้ จากการทดลอง IT I1 I2 I3 ตรงนี้หนึ่งบรรทัดพอตรงนี้สองบรรทัดสองบรรทัดโอเคไหม ให้คุณครูให้ดู จำนวนบรรทัด สองบรรทัด เลขสองนั่นคือสองบรรทัด โอเค IT ค่า IT ค่า I 1 I 2 I 3มีหน่วยเป็น มิลลิแอม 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 สองบรรทัดนะบรรทัดล่างเขียนหน่วยมิลลิแอม มิลลิแอม มิลลิแอม แล้วเราจะเอาค่า ที่เราคำนวณได้อะครับนักเรียน ตารางบันทึกผลการทดลองใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะเอียงมาด้านหน้านิดนึง ปักหมุดคุณครูเลยนะ ปักหมุดเลย ให้นักเรียนนำค่าที่ได้จากการคำนวณ ไปใส่ใน ตารางข้างบน เวลาไปใส่แค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งพอ โอเคไหมธนพัฒน์ หนึ่งตำแหน่งพอ
โอเคครับ
เช่น IT เท่ากับ 210.89 ก็เป็น 210.9 พอ ไปใส่กันครับเดี๋ยวคุณครูจะใส่ให้เอาทศนิยมมาหนึ่งตำแหน่งพอไปใส่กันครับ IT 210.9 มิลลิแอม I 1 120 มิลลิแอม I 2 54.5 .6 54.6 มิลลิแอม I 3 36.4 เรียบร้อย นี่คือค่าที่ได้จากการคำนวณนักเรียนจะต้องทำแบบนี้ อย่าลืมนะเวลาคำนวณเราจะใช้ทศนิยม3ตำแหน่ง นะครับแต่เวลาเราเขียนเปรียบเทียบกับการทดลองเอาใช้แค่1ตำแหน่งพอเพราะว่าเราวัด ด้วยมิเตอร์เนี่ย นะครับเราวัดด้วยมิเตอร์เนี่ย มัน ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น ค่าที่เราจะ ตอนนี้ มาถึงนี้แล้ว สินทุนัน ครับ
ครับอาจารย์
นายเขียนถึงนี้เรียบร้อยหรือยังครับ
ถึงตารางใช่ไหมอาจารย์
ตารางค่าเขียนตามนี้เสร็จหรือยังเรียบร้อยยัง
เขียนแล้วอาจารย์
โอเคนะ ทุกคนต้องได้ตามนี้นะครับ สินธุนันท์เสียงใคร
แม่อาจารย์
โอเคแม่บอกแม่ด้วยว่าอาจจะเรียน สินธุนันท์เรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนเดี๋ยวคุณครูจะฟ้อง ก็จะเรียนแบบนี้นักเรียนก็ทีนี้คุณครูจะทำการทดลองให้นักเรียนดู นะครับเตรียมพร้อมนะครับ มาดูการทดลอง ตามสเต็ปเลยนักเรียนมาดู คุณครูต่อวงจร เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนกล้องเป็นอีกหนึ่งกล้องหนึ่ง ครับ ในกระดานก็มี กล้องก็หลายเอ้ยพัง กล้องก็หลายตัวเวียนไปเวียนมา หูฟังก็จะพัง